มาดูที่อยู่หลังโรงเรียนแก้งคร้อวิทย์ครับ จะเป็น2ไร่ ติดถนน บ้านโนนสวรรค์เหนือ อยู่ติดตรงกองทุนหมู่บ้านนะครับ ตรงข้างหน้า ขี่มาจากตรงนี้ก็ไปหลังโรงเรียน จะเป็นที่แกเคยลงแล้วนะครับ2ไร่ จะเป็นแปลงนี้ มันจะเป็นยาวเข้าไปแล้วก็ไปกว้างอยู่ด้านหลังตรงนู้นครับ ต้นสำซาปะครับ เดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศหรือโฉนดเดี๋ยวเอาให้ดูในเพจนะครับ ตรงนี้มันรกมันเข้าไปไม่ได้ครับ
คุณพ่อ
จะมาตรงนี้ มันก็สิได้วิวภูเขานี่อยู่ครับ งามอยู่นะครับในวิวภูเขาแล้วก็บ้านเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่หลายหลังแล้วนะครับแล้วขี่ไปตรงนั้นก็สิเป็นถนนคอนกรีตอ้อมออกไปเบิดเลยครับครับวิวภูเขางามอยู่ครับบ้านซำอยู่ชานเมืองแล้วนี่อยู่หลังแก้งคร้อวิทย์ครับ สนใจติดต่อมาเลยครับ 0942653530หรือดูในเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศขอบคุณครับ หรือช่อง YouTube ก็ได้ครับ ขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศ ขอบคุณครับ